สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot ค่ะ วันนี้เรามาเป็นคลิปแรนดอมกันนะคะ อัดไว้เกือบครึ่งชั่วโมง โอว่าโอน่าคือ เล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าไม่ลดความพยายามหรอกทุกคนต้องได้รับฟังคลิปนี้ เพราะว่ามันดีมากๆ ปังมากๆจริง คือคลิปนี้โอตั้งใจว่าโอจะมาทำเป็นคลิปแรนดอมให้กับทุกท่านค่ะ ว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เบื้องบนเนี่ยอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในช่วงเวลา 1-3 เดือนนี้นะคะ ที่คุณจะได้รับแน่ๆนะคะ ทีนี้โออ่ะก็เปิดไพ่ออกมาแล้วมันเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่า มาถูกทางค่ะ โอมาถูกทางค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะอยากให้โอสื่อสารผ่านทุกๆท่าน ทุกๆคนบอกทุกๆคนให้มีกำลังใจอะค่ะ ว่าในเรื่องดังต่อไปนี้ที่โอจะบอกเป็นไกด์ไลน์เนี่ย นั่นหมายความว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้รับ สิ่งนั้น ถ้าไม่เกินแรงการกระทำที่ทำกันมาแล้วทีนี้ โอด้านไปขอเปิดเรื่อง เสี่ยง เลข นั่นหมายความว่าพอเสี่ยงเลขปุ๊บสุดท้ายคลิปอัดไม่ติด ทุกอย่าง ไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโอจะตัดในส่วนของการเสี่ยงเลขออกแล้วกันนะคะ ก็ ยังไงก็ ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้โอบอกเลยว่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะ ปังแน่นอนดีมากๆและดีมากจริงๆค่ะ ก็ใครที่ ใหม่สำหรับช่องเราอย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวซึ่งกันและกัน ถ้าใครไม่สะดวกกด Subscribe กดถูกใจใต้คลิปก็ได้ค่ะ พอฟังไปแล้วเนี่ยอยากปรารถนาสิ่งใดคิดเอาไว้ว่าตัวเองได้รับแล้วจริงๆ แล้วไปพิมพ์ขอบคุณหรือพิมพ์อีโมจิตัวแบบตัวไหว้ตัวขอบคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณดึงดูดเร็วขึ้นเพราะ 1. คุณฟัง 2. คุณจินตนาการตาม 3. คุณเขียน แล้วคุณก็มองภาพอ่านไปเหมือนอย่างที่โอเปิดไพ่ให้ มันเป็นการที่ฟังพูดอ่านเขียน จินตนาการครบ หมดทุกอย่าง มันจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีงาม เพราะฉะนั้น โออาจจะยกตัวอย่างได้ไม่หมด แต่ถ้าพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะไม่ได้หมายความว่าคนที่เจอแต่อะไรแย่ๆ คุณจะมีแต่สิ่งรอบข้างไม่ดี มันไม่ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละ ที่ทางที่คุณกำเนิดเกิดขึ้นมาแต่ละครั้ง เราทำอะไรกันไว้บ้างนะคะ ได้ยินชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยค่ะ โอเค ไม่เกินแรงการกระทำที่คุณทำมานะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานกันเลย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจงมาดลบันดาลสื่อสารผ่านทางหน้าไพ่ให้คนชาวที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จงได้รับรู้ตรงตามความเป็นจริงสาธุสาธุสาธุพลังงานณปัจจุบันข่าวกองนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณใครที่เข้ามาร่วมสนับสนุนเป็นกัลยาณมิตรกันในเรื่องของ การ ดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายใช้ผลิตภัณฑ์เซตหน้าใสกันนะคะ ใต้ description box มีทั้งรีวิวแล้วก็มีทั้งการติดต่อในการที่จะมาสอบถามสั่งซื้อกันใช้แล้วเห็นผลภายใน1เซตค่ะ เพราะว่า1เซตหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ 1-3 เดือนได้เลยนะคะ เห็นผลแน่นอนนะคะ หน้าไม่บางเลิกใช้แล้วหน้าใสปิ๊งแน่นอนค่ะ ฝ้ากระจะค่อยๆลดเลือนไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันพลังงานณปัจจุบันชาวกองนี้เนี่ย ชาวคนที่เข้ามาเลือกดูกองนี้เนี่ย เป็นคนที่มุมานะตั้งใจอดทนเพียรพยายามในเรื่องของการทำงานมากๆ และณปัจจุบันเนี้ยขออภัยนะคะ เดี๋ยวโอเอาไอ้นี่ออกก่อน โอเคค่ะ มีความแบบมีกัลยาณมิตรรอบตัวค่อนข้างที่จะดี บางท่านไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แอบไปนะ บางท่านแอบไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางท่านแอบทำอะไรอยู่บางอย่าง อาจจะเป็นแบบโหราศาสตร์ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วเพื่อนๆรอบๆข้างคุณเนี่ยเขาไม่รู้ก็เป็นได้นะ เหมือนแอบทำอะไรบางอย่าง แต่คุณเป็นคนที่ฉลาด บางท่านเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ ค่อนข้างที่จะอยู่ในงานการที่แบบค่อนข้างมั่นคง มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในณปัจจุบันนี้นะคะ มาแล้วหรืออยู่ในตำแหน่งที่หัวหน้างานมีลูกน้อง หรือไม่ได้อยู่ในแบบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมา แต่ว่าอยู่ในจุดที่ลูกน้องเชื่อถือเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเราทำงานค่อนข้างดี เป็นหัวหน้างานเป็นคนที่มีไฟมี passion ในการทำงานค่อนข้างมาก บางท่านนะคะได้ลงมือลงแรงทำหรือสอบอะไรมามากกว่า 6-7 ครั้งก็เป็นได้ บางท่านไปขอพร บางท่านเนี่ยขอพรครูขอคู่แท้คู่มิตรคู่บุญคู่บารมีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางท่านเนี่ยเดินทางไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ใกล้น้ำก็เป็นได้ บางท่านเนี่ยอยู่ใน Public Eye อยู่ในจุดที่ค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมา มีแสงสว่าง มีออร่าในตัวคุณค่อนข้างที่จะเยอะ กัลยาณมิตรเข้ามารอบข้างคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เริ่มทยอยเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กันและกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ชาวคนที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปนี้ นะ ก็ บางคนเนี่ยมีคู่รักที่ดีอยู่ก็ดีนะคะ หรือกำลังจะเจอคู่รักคู่แท้คู่บุญบารมีอยู่ก็ดีนะคะ เรามาดูกันซิว่าใน 1-3 เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารบอกคุณว่าอย่างไรนะคะ ที่โอเลือกไพ่ไว้แล้วเนี่ย เพราะว่าคลิปมันตัดไปเนาะ เมื่อกี้ใครเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะ โอจะบอกว่าชาวกองที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปนี้ภายใน 1-3 เดือนใครศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ คุณจะได้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ มีเซนส์อย่างรู้ มีเซนส์สัมผัสที่ดีงามมากๆ ใครที่ใครอยากทำธุรกิจในเรื่องของ YouTube ก็ดี ขายของออนไลน์ก็ดี ขายของทำเป็นนายหน้าก็ดี หรือจบจากธุรกิจเดิมและกำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ๆ ทางด้าน ขยายสาขาไปต่างประเทศก็ดี ไปต่างถิ่นต่างแดนก็ดี หรือลงโซเชียลออนไลน์ก็ดี คุณจะได้มีเม็ดเงินเข้ามามากยิ่งขึ้น มีเงินทุนเข้ามามากยิ่งขึ้น แล้วใครขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องได้รับการทำตามสัจจวาจานะคะ ใครขอพรเรื่องไหนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับ สิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปอยู่ต่างประเทศก็ดี การย้ายที่อยู่อาศัย การย้ายที่ดินที่อยู่ที่ต่างแดนก็ดี ใครขายอยากขายบ้าน ขายที่ดินคุณจะขายได้ ใครขายรถขาย อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีที่อยู่อาศัยก็จะได้นะคะ คุณจะมีหนทางไป คุณจะมีช่องทางไป ใครที่อยากจะเป็นนายหน้า ขายบ้าน ขายรถ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ ลงขายผ่านออนไลน์ คุณก็จะมีคนมาติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ จะเข้ามาดูแล้วเขาก็จะมอบเงินให้กับคุณค่ะ คุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดี ใครไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ที่ที่ใกล้น้ำ ใกล้ภูเขา ใกล้ทะเล ใกล้น้ำตก ใกล้ลำธาร สถานที่ที่จังหวัดนั้นติดแม่น้ำก็ได้ค่ะ คือ มันเป็นเหมือนคุณจะต้องได้กลับไป เพื่อที่จะทำตามสัจจะวาจาที่คุณได้ขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นนะคะ ใครขอบุตรคุณจะได้บุตร คุณมีเกณฑ์ตั้งท้องตั้งครรภ์สูงมาก ใครที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังและ สุ่มเสี่ยงในกรณีที่จะตั้งครรภ์ตั้งมีบุตรในช่วงนี้ 1-3 เดือนนี้ให้คุมกำเนิดให้ดีนะคะ ใครที่ทำงานเนี่ยคุณจะจัดการกับงานและก็เอกสารได้เป็นอย่างดี คุณจะเจอคู่รักคู่มีคู่บุญคู่บารมีของคุณเข้ามา เขาคนนั้นจะเป็นคนที่ มีจิตวิญญาณที่คล้ายกับคุณเลย อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้เพศตรงข้ามก็ได้ เป็นคนที่มุ่งมานะเรื่องงาน โฟกัสเรื่องงาน แล้วก็เอาความสบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นหลัก ถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีความสบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะอยู่แบบ เดินออกมาได้ในวันใดวันหนึ่งนะคะ ใครที่เคยแบบเจ็บปวดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ตอบโจทย์ได้ ใครที่คุยกันแบบ เป็นบุคคลที่สามแบบงงๆอ่ะ คุณจะออกมาจากความรักความสัมพันธ์นั้นได้แบบ ไม่มีอะไรมากั้นนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีการโยกย้ายไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างชาติ ใครขอวีซ่าไว้คุณได้ไปต่างประเทศแน่นอน โอบอกเลย ใครที่ สมัครสอบไว้ คุณมีเกณฑ์ว่า ถ้าคุณทำแบบเต็มที่จริงๆอ่ะคุณจะได้รับ พรนั้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณลองดูนะ คุณน่าจะได้ขอพรจากองค์เทพองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ มีเรื่องการเงินที่คุณจะได้ ใครขายของคุณจะได้รับการเงิน ได้รับ partner หุ้นส่วนที่เข้ามาต่อยอดคุณ เช่น คุณสั่งมาแบบจาก10คุณจะขยายฐานเป็นสั่งมา100แล้วก็จะมี ลูกแบบลูก partner มาต่อคุณอะ มาชอบการทำงานของคุณ การวางแผนการจัดระบบของคุณอะ แบบนั้นเลยนะ โอบอกแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเงินที่เข้ามาแบบ เยอะมากนะคะ แล้วใครเนี่ย ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไร อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมนะคะ แล้วไปดูได้เลยว่า 1-3 เดือนนี้คุณได้เรื่องอะไร แล้วอย่าลืมกลับไปทำตามสัจจวาจา ขอ3เรื่อง แล้วได้เรื่องเดียวคุณก็ต้องกลับไปทำตามสัจจวาจา เป็นทริคเล็กๆ หลังจากนี้เวลาขอพร ขอเรื่องเดียว ตั้งจิตให้มั่น ขอเรื่องเดียวนะคะ แล้วเวลาปักธูปให้ธูปหมดก้าน ไปดูวัดไหน ถ้าวัดไหนแบบ ธูปไม่หมดก้าน คุณจุด แล้วอธิษฐานจิต ให้ธูปหมดก้าน แล้วค่อยไป คือจะปักก่อนก็ได้ หรือยืนรอให้ธูปหมดก้านก่อนก็ได้ ก่อนที่เขาจะมาดึงออกไปอะนะคะ อันนี้ใช้วิจารณญาณในตามแต่ละความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สาธุค่ะ หลังจากนี้ 1-3 เดือนมีคนได้เงินแน่นอน หลังจากนี้มีคนได้บ้าน มีคนได้ที่ดิน มีคนได้ความมั่นคงทางความรัก ธุรกิจ ที่ทางใครจะซื้อที่คุณได้ซื้อ ใครจะซื้อคุณจะได้รับที่มรดกตกทอดจากไม่คาดฝันด้วยก็ได้นะคะ โอเค เรามาเปิดเพิ่มกันเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เมื่อคุณมาดูคลิปนี้แล้ว โออยากให้คุณเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงของคุณโดยการที่ นั่งสมาธิก็ดี สวดมนต์ก็ดีนะคะ แล้วกรวดน้ำลงดินค่ะ ทำตามนี้นะคะ เทน้ำลงดินอธิษฐานจิตว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำระลึกถึงบุญที่คุณได้ทำค่ะ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้กับตัวข้าพเจ้าเอง เทวดาที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ในปัจจุบันก็ดี ในอนาคตที่กำลังจะมาปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าก็ดี รวมทั้ง เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปกราบไหว้ขอพรก็ดี รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ รวมทั้งอนาคตที่กำลังจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ดีในเรื่อง ขอพูดระบุเรื่องเดียว แต่การเงินการงานก็พูดเลยการเงินการงาน ทั้งหมดทั้งมวล เมื่อเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องที่ข้าพเจ้าได้พูดไปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลได้รับ ขอจงปรับเปลี่ยนบุญกุศลนี้เป็นการตัดอโหสิกรรม ซึ่งกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ไปเกิดและจุติในสิ่งที่ที่ดีงาม ขอให้เปิดทิศเปิดทางให้คุณมีโชคลาภหรือคุณได้รับในเรื่องใดที่คุณติดขัดอยู่ขอเรื่องเดียว หลังจากนี้ขอให้คุณประสบพบเจอความสุขและสมหวังในเรื่อง ขอเรื่องเดียว ถ้าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็เรื่องเดียว ถ้าจะไปอยู่ต่างประเทศก็เรื่องเดียว ถ้าจะขายของออนไลน์ก็เรื่องเดียว ถ้าจะเป็นธุรกิจเรื่องแบบเทรดหุ้น ขายที่ดิน ขายบ้าน ขายรถก็เรื่องเดียว มีเซนส์อย่างรู้ นำพาเงินมาสู่คุณก็เรื่องเดียวนะคะ หลังจากนี้ขอให้สมหวังภายใน 3 วัน 7 วัน สาธุ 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 แบบนี้นะคะ แล้วคุณจะพบเจอสิ่งใด คุณดูสิ กรี๊ด คือเปิดไพ่ใบนี้ที่ไรอ่ะ มันก็มีความสุขใจแบบบอกไม่ถูก เพราะนั่นหมายความว่ากัลยาณมิตรทุกท่านที่มาเข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปของโออะ ถ้าคุณทำตามที่โอแนะนำคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้ ไม่เกินแรงการกระทำที่ทำกันมา กราบขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ โอต้องพูดแบบนี้ แล้วโอบอกเลยว่าไพ่สำรับพันตาออราเคิลอะ โอได้มาแล้ว โอเปิดไพ่ใบแรก ป่วยสำหรับโอ หลังจากนั้นโอป่วยท้องเสีย หลังจากนั้น 3 วันโอป่วยท้องเสีย แต่โอกรวดน้ำบ่อยๆ โอกรวดน้ำเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆท่านจะออกจากพันธนาการแล้วจะเจอโชคลาภ โชคลาภในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องมีบุตรก็ได้นะคะ หรือจะโชคลาภเรื่องกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ คุณดูสิ คุณจะออกจากพันธนาการที่คุณติดอยู่แล้วคุณจะมีโชคมีลาภ การได้รับงานใหม่ที่หลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้ของโออะ นั่นก็หมายถึงโชคลาภที่คุณได้นะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับจากคนรักครอบครัว นั่นก็คือโชคลาภนะคะ จงมองเห็นโชคลาภที่ดีงาม หลังจากนี้ที่คุณจะได้รับจากสิ่งที่คุณมีอยู่ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณติดอยู่ในความเครียดและจะอยู่ในพันธนาการที่รู้สึกว่าทำไมฉันไม่ได้เลยสักที แต่โอมาเปิดไพ่ guideline ให้ขนาดนี้แล้วอะโอบอกเลยนะคะว่า ทุกท่านที่ฟังจนจบ ไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเบื้องบน guideline ผ่านทางไพ่ยิปซี ผ่านช่องโอแล้วเนี่ย โออยากให้ทุกท่านทุกคนดึงดูดไปพร้อมกัน อย่าลืมพิมพ์ขอบคุณในสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้ภายใน 3 วัน 7 วันระบุแบบนี้นะคะ แต่คลิปเนี่ยมีพลังงานคือ 1-3 เดือน ใครที่เครียดอยู่หาทางออกไม่ได้ คุณก็จะมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรที่เคยกู้เงิน แล้วไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน เคยยื่นเอกสารสัญญาไป คุณจะผ่านทุกเอกสารสัญญาที่มันถูกต้อง และสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ หรือถ้าใครขอเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อย่าลืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ไม่เกินแรงการกระทำที่คุณทำมานะ เทน้ำลงดินไปทุกวันเลยค่ะ เทน้ำลงดินไปทุกวันเลยค่ะ แล้วคุณจะพบความน่าอัศจรรย์ใจอย่างไม่น่าเชื่อ เราใครไม่เชื่อโอเชื่อ เพราะทุกอย่างที่โอแนะนำโอได้ค่ะ โอได้ กว่าโอจะมาอยู่จุดนี้ กว่าโอจะมาแนะนำทุกคนแบบนี้ กว่าโอจะมีน้ำเสียงที่ชัดเจนและมั่นใจขนาดนี้ โอมั่นใจมาก เพราะอย่างน้อยโอได้ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ นั่นหมายความว่าโอน่าจะพูดเยอะไม่ได้แล้ว ก็ให้แต่ละบุคคลให้แต่ละท่านเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นี่คือของขวัญจากช่องโอนะคะ ใครที่ติดขัดเรื่องไหนมานาน หลังจากนี้คุณจะได้เจอโชคลาภโชคดีวาสนาหนุนนำสูงส่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความดีไม่มีขายอยากได้คุณต้องทำด้วยการกระทำของคุณเอง อะไรที่ผ่านมาแล้ว แก้ไม่ได้ แก้ได้ด้วยปัจจุบันที่ให้ทุกท่านอโหสิกรรม คุณอโหสิกรรม คุณสบายใจ สิ่งที่มองไม่เห็นอโหสิกรรม เปิดทิศเปิดทางให้คุณเจอแสงสว่างในทางที่ดี สาธุ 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 หลังจากนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องโอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบุญสัมพันธ์เจอกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ